โทษนะครับ ถ่าย อันอันนี้เรากำลังทำอะไรครับ วอร์มเครื่องครับ รอบที่เหมาะสมของของรถประเภทนี้อยู่ที่รอบที่เท่าไหร่ครับ
รอบสูงสุดจะสิบประมาณสิบจุดสองสิบจุดห้าประมาณ
ครับ แล้วความเร็วของ เอ็น เอฟ ร้อยนี่ประมาณที่เท่าไหร่ ร้อยกว่าใช่ไหมครับประมาณ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ใกล้เคียงกัน ครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ โช้คนะครับ โช้ค ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี แล้วก็เอ่อ เป็นอะไรอะตัว ตัว นี่ครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า <coughs> ไปดู นี่ครับคันริมดีกว่า โซ่ ดี ไอ ดี นะครับ โซ่ ดี ไอ ดี นี่ครับ พักเท้า นี่ นี่ครับ ชุดเกียร์โยงนะครับ ชุดเกียร์ มีทั้งหมด ห้า เกียร์นะ ก็จะเป็นเกียร์ เกียร์กลับนะครับ ความสูงกำลังดีนะครับ เด็กๆนะครับ ประมาณสัก หก ขวบ เจ็ด ขวบก็ เอ่อ ถ้ามีทักษะหน่อยก็ขึ้นมาคร่อมก็ขี่ได้นะครับ ประมาณสัก เจ็ด ขวบนะครับ เริ่มต้นกำลังดี <coughs> รถนะครับ เราไปดูตรงนี้ดีกว่า คันนี้ดีกว่า <coughs> คันนี้จะดูง่ายกว่า <coughs> หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ โช้คนะครับ โช้ค นี่ครับ โช้ค ตัวชุด นี่ครับ ถ้า เอ่อ สั่งเข้ามานะครับ เอ่อ จากญี่ปุ่นนะครับ มือสองนะครับ ประมาณแสน แสนต้นๆนะครับ <coughs> อืม นี่เป็น นี่ครับ ขนาดยาง นี่ครับ นี่ครับ ขนาดยาง ตัว อ่ะ ตัวนี้จะเป็น ร้อยซีซี นะครับ เอ่อ โช้ค จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่า เป็นรถที่ เอ่อ เหมาะ เหมาะนะครับกับการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าในเมืองนอกนะครับ เอ่อ ตัวนักแข่งนะครับระดับ Moto Gp เนี่ยเขาก็ใช้คันนี้ในการฝึกซ้อมนะครับในสนามเล็กนะครับ ก็จะให้ feeling ที่เหมือนนะครับ เหมือนกับ เอ่อ รถที่เขาใช้แข่งขันนะครับ การ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทเท้าอยู่ฝั่งนี้ครับ <coughs> นี่ครับ เยอะเลย ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มต่างๆนะครับ เอ่อ น่าจะมีนะครับ มีหรือคนให้คำแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะเป็นมือสองนะครับ ก็อยู่ประมาณสักแสนนะครับ แสนต้นๆนะครับ ก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งการนั่งนะครับ อ่า คือเอามาเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ แต่ถ้าเราเห็นอย่างรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอาไปแปลงนะครับ แล้วมาใส่ fairing นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ เอ่อ ที่เด็กๆใช้ฝึกซ้อมกันเนี่ย ในเรื่องของตำแหน่งการนั่งนะครับ มุมเลี้ยวนะครับ มันก็จะต่างกันนะครับ แต่อันเนี้ยคือก็จะเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไร สัดส่วนเนี่ยพอดีเลยนะครับ กับการใช้ฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมาะมากนะครับกับการฝึกนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ แล้วมาแปลงนะครับ ก็ในมุมของการเลี้ยวนะครับ จังหวะ อ่า รวมไปถึง feeling นะครับ มันก็จะ จะแตกต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวองศาของรถนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถที่แปลงตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยแล้วเวลาเด็กจับเนี่ย หรือเป็นผู้ใหญ่ขี่ก็ได้นะครับ เป็นผู้มือเนี่ยน้ำหนักมันจะไปลงอยู่ที่แฮนด์ค่อนข้างเยอะนะครับ เอ้ย ไปลงอยู่ที่มือค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าด้วยตัว เอ่อ องศาของ ของ ของแฮนด์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลาดลงไปนะครับ ก็จะต้องปรับ setup ขยับขึ้นมา หรือไม่ก็ต้องขยับ เอ่อ ด้านหลังลงนะครับ ซึ่งก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะต้อง ต้อง เอ่อ ปรับ setup กันพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยนะครับ ตัว เอ็น เอส เอฟ ร้อย นะครับ ก็ ตัวเดียวเนี่ยก็จบเลยนะครับก็ เอ่อ มาเขาเรียกอะไรมา fitting เครื่องมาทำเครื่องให้มันสดนะครับมาดูว่าอันไหนที่มันสึกหรอไปก็มาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ อุป
นะครับ
อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะครับหาไม่ยาก
เอาตรงไหนที่ว่าง
ครับพวกอะไหล่ต่างๆนะครับอย่างโซ่นี่ก็เป็น ดี ไอ ดี
อ่า
ยาง ไอ อาร์ซี
ในแท็กดีกว่าปะ
นะครับนี่ครับ
มา
นี่นะครับ
ทั้งในแท็กนะครับ
ก็ เหมาะครับถ้ามีกำลังซื้อนะครับแนะนำนะครับว่าคันนี้จบนะครับซื้อมาฝึกซ้อมและใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปแปลงนะครับในระดับใช้ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาแปลง fairing นะครับอาจจะเป็น fairing ของอาจารย์เกษมหรืออะไรเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับมีอยู่ประมาณ สองสาม เจ้านะครับที่เห็นอยู่นะครับมันก็จะต้องไปยุ่งยากในเรื่องของการจัดทรงนะครับจัดทรงรถแล้วก็ในการ set up ต่างๆเพื่อให้ขี่ได้ง่ายขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็
ว่าเร็ว
หลังจากที่ทดลองมากับตัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะ
อ่ะ ตรงนี้เลย
แตกต่างกันพอสมควรนะครับกับ
ครับผม
เอ็น เอส เอฟ หนึ่งร้อยนะครับ
เป็นสองแถว
ก็
อ่าใครมาช้าให้นำก่อนเร็ว
จะเป็นประมาณนี้ นะครับ
สองแถว
นี่ครับ เด็กๆก็กำลังลงนะ
อ่า ได้ เข้าแถวก่อนอาจัดแถวถ้าจะใครจะเป็นคนนำให้เพื่อนจัดแถว
นี่ เด็กสูงประมาณสัก ถ้าเล็กสุดเนี่ยตอนนี้สูงประมาณสัก
ครับผมสองแถวหันหน้ามาด้านนี้หันหน้ามาทาง
ร้อยสามสิบ ประมาณร้อยสามสิบนะครับ
กิสตาร์ทอ่าหันหน้ามาด้านนี้
เนี่ยก็ขี่ได้แล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
อ่าตัวสูงสูงอยู่แถวแถวหลังนะครับ
เอ่อ ไม่สูงมากนะครับแล้วก็กระทัดรัด
โอเค
นะครับ อ๋อตัวนี่ครับมาดูพี่ฟิล์ม
ครับ ออสติน
เนี่ย มาดู position การนั่งครับ
ออกมา
เห็นไหมครับ ตำแหน่งเห็นไหมครับการนั่งมือน้ำหนักนะครับมันจะลง ถ้าเป็นตัว เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ตัวแนวแขนมันจะลงล่างมาถึงตรงนี้เลยนะครับจะทำให้เนี่ยเวลาเด็ก
อ่า ดู ดูออสติน
ขี่นะครับมันไม่ใช่ลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่แขนจะทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้ทำให้เด็กนะครับเลี้ยวค่อนข้างยากแล้วมันก็จะค่อนข้างจะแวบนะครับเวลาเลี้ยวแล้วมันก็ จะเขาเรียกอะไรไม่ smooth นะครับ
อ่า
ต้องมีการจัดท่านะครับค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับเด็กๆนี่เห็นไหมครับตัวเล็กสุดก็นู่นน้อง iPhone นะครับ นั้นก็ขี่ได้นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ
อ้าว
นี่ครับ
อ้าวหมุนไหล่
ที่ยืนอยู่ข้างน้องกันนะครับนะครับ ขี่ได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น นี่จะเป็นรุ่น
นับด้วยนับด้วยช่วยกันนับด้วยครับ
พี่ๆนะครับ ก็จะอยู่ในซีซั่นสามนี้นะครับ
อ้าวดัด ดูดูดูนะฮะดูที่ดังนะครับ
นี่ แดดเริ่มออกแล้ว นี่ นี่อันนี้ก็ ทำการฝึกสอนโดยพี่ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นะครับ
อ่าดัด
นี่ครับ นักแข่งขวัญใจมหาชนนะครับของ เอ พี Honda นะครับ
ด้วยช่วยกันนับ
ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการแนะนำนะครับรถที่ใช้ฝึกนะครับ
มือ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  อ่า
ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ
อ่า
ราคาอาจจะสูงแต่ถ้ามีติดไว้เนี่ยรับประกันว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ